มาเข้าต่อกับเรื่องกระเทยกระเทยกระเทยนะเจ้าเนาะ อ้ายกระเทยคาบาเร่ ก็บ่มีงานแสดงและกูเตือนนี่คนจีนล่อเข้ามาในประเทศไทยนี่นะเจ้ากูเตือนนี่คนจีน คนจีนคนอ่าช่างต่างชาติเนาะเพื่อเข้ามาดูคาบาเร่กันเอ็นดูหมู่น้องๆปี้ๆที่โชว์คาบาเร่บะเดียวก็บ่มีงานทำกันเนาะเจ้า หมู่นักร้องนักดนตรีบะเดียวนี้ก็ที่เป็นกระเทยก็ตกงานกันนะเจ้าหมู่ตลกอย่างพี่สาวสองพันนี่ก็ตกงานเจ้า <laughs> พี่สาวสองพันไปเนี่ยอย่าง จะไปแป่งดอกไม้ช่วยเปื้อนเปิดร้านดอกไม้เจ๊งไปละบัดอู้ถึงเนาะเจ้าไปช่วยเปิ้นเปิ้นว่าอีน้องนั่นว่าพี่สาวสองพันว่าพี่สาวสองพันคุณแม่คุณแม่ถ่ายคลิปนะดีแล้วคุณแม่ไม่ต้องมาแป่งดอกไม้บัดเดียวกระเทยตกงานทุกคนมาแป่งดอกไม้เหมือนกันหมด <laughs> แล้วสมมีงานแต่งงานงานอีเวนต์สมมีหล่อเนาะเจ้ากระเทยก็จำเป็นด้วยหัวอยู่ไปเนี่ยนะบ่าวน้อยเตียวกายสมัยก่อนหรออ่าสมัยก่อนบ่าวน้อยเตียวกายเนาะจวนเปิ้นกินต้วยปี้บอจะกินอะหยางบัดเดียวบ่าวน้อยเตียวกายได้กระพอมอก มอกมอก <laughs> ได้กระเมากะล็อกน่องเปิ้นตัวพ่อตัวก้นบ่ได้เพราะว่ากระเทยแปลกกันตกงานเพราะว่าถึงแม้จะมีเงินมีทองเนาะบางคนเปิ้นมีนักเปิ้นก็เก็บไว้เพราะเขาบอกว่าโควิดจะมารอบสี่รอบห้ารอบหกแห่งก่อนนะเจ้าพี่สาวก็เลยอยู่เนี่ยอยู่บ้านบอกไปไหนนะเจ้าทำเรื่องราวเรื่องของกระเทยไว้ก่อนเนาะนะเจ้าเพราะว่าเป็นชีวิตที่ใกล้ตัวเอ็นดูกะกระเทยบางคนขายข้าวกองก็ขายมาได้เนาะกระเทยบางคน เปิดร้านอาหารเนาะลูกค้าก็น้อยลงนะเจ้ากระเทยบางคน ต้อง รับภาระเป็นหัวหน้าครอบครัวนะเจ้าก็นี่อย่างก็บ่ได้เพราะว่ารายได้ก็ลดลงเช่นกันนะเจ้าพี่สาวสองพันมานี่มันเป็นอย่างมาเล่าขวัญมาได้ <laughs> ใครเล่าเนาะใครอู้นะใกล้ใกล้เล่าขวัญนะอู้ไปก็จะหนีไปบ่พ้นนะไปยุ่งการเมืองนักก็จะมายับมาจับเฮาเหมาะมึงปากดีนักหรืออีกระเทยควายอย่าเนาะไปยุ่งการเมืองนักก็บ่ได้นะเจ้าไปอัน ปะท้องว่า ไปอ่า ไปส่งเสริมไปยุยงไปก่อความรุนแรงกระเทยบ่มีเจ้าเรื่องนี้บ่มีนะเจ้าเนาะเจ้ามันมีแค่อีวอกนั่นนะอีวอกอันด็อกเตอร์เท่าๆนั่นนะนะเจ้าอีวอกด็อกเตอร์เท่าๆนะอื มันถึงเห็นต่างเปิ้นขนาดอีนั้นนะนะเจ้ากระเทยมีหลายหลากหลายอาชีพนะเจ้ากระเทยที่เป็นทำงานมีเงินเดือนมีรายได้ประจำเป็นข้าราชการนั่นก็อ่าป้นไปเนาะแต่กระเทยค้าขายกระเทยแสดงโชว์กระเทยนักร้องกระเทยนักแสดงเนาะเจ้าตุกปอกันกับพี่กับน้องนั้นเนอะนะเจ้ามันถึงมาได้ไปไหนอะเพราะว่า เศรษฐกิจบัดดีพิษเศรษฐกิจทำลายทุกคนนะเจ้าเนาะเจ้าเอาเอาใจช่วยเนื้อพี่น้องกระเทยทั้งหลายเจ้า